หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 22 หมุนกงล้อแห่งธรรม ตอนที่ 2 พระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าเต็มไปด้วยพลังอำนาจทางจิตวิญญาณอันสูงส่ง จนทำให้พระสหายทั้งห้าประนมมือขึ้นจ้องมองพระองค์ ท่านโกณฑัญญะกล่าวแทนบรรดาสหายว่า ได้โปรดเถิดพระสหายโคตมะ ได้โปรดเมตตาสอนมรรคแก่พวกเรา พระพุทธเจ้าตรัสอย่างสงบเย็น ดูกรพราดา มีทางสุดโต่งสองสายที่บุคคลควรหลีกเลี่ยง ทางหนึ่งคือการหมกมุ่นอยู่ในกามสุข และอีกทางหนึ่งคือการปฏิบัติทรมานร่างกายให้ยากลำบาก หนทางสุดโต่งทั้งสองนี้ย่อมนำไปสู่ความล้มเหลว ทางที่ตถาคตค้นพบคือทางสายกลาง ซึ่งไปพ้นจากทางที่สุดทั้งสองสาย ทางสายกลางสามารถนำบุคคลไปสู่ความเข้าใจ ความหลุดพ้น และความสงบ ทางสายกลางนี้คือ อริยมรรค8ประการ คือความเข้าใจที่ถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้อง คำพูดที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้อง การเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ความพยายามที่ถูกต้อง การระลึกรู้ที่ถูกต้อง และสมาธิที่ถูกต้อง ตถาคตได้ดำเนินตามอริยมรรค8นี้ จึงได้บรรลุถึงปัญญา วิมุตติ และสานติ ดูกรพราดา ไฉนตถาคตจึงเรียกทางสายนี้ว่าสัมมามรรค หรือหนทางอันถูกต้องเล่า ตถาคตเรียกทางสายนี้ว่าสัมมามรรค ก็เพราะว่าทางสายนี้มิได้หลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธความทุกข์ แต่กลับเปิดให้เผชิญหน้าโดยตรงกับความทุกข์ และเป็นหนทางกำจัดทุกข์ด้วย อริยมรรค8คือหนทางแห่งการดำรงชีวิตอย่างรู้แจ้ง มีสติเป็นพื้นฐาน ด้วยการฝึกสติ ท่านสามารถพัฒนาสมาธิจิต ซึ่งจะช่วยให้ท่านบรรลุถึงปัญญา เพราะสัมมาสมาธิ ท่านจึงสามารถบรรลุถึงสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ และสัมมาวายามะ ปัญญาความเข้าใจซึ่งพัฒนาขึ้นนั้น สามารถปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระจากทุกห่วงทุกข์ และก่อให้เกิดความสงบความเบิกบานอย่างแท้จริง ดูกรพราดา มีความจริงอยู่4ประการคือ การมีอยู่ของทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางไปสู่ความดับทุกข์ ตถาคตเรียกความจริงเหล่านี้ว่า อริยสัจสี่ อริยสัจข้อแรกคือ การมีอยู่ของทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ และตาย ล้วนเป็นทุกข์ ความเศร้าโศก ความโกรธ ความอิจฉาริษยา ความวิตกกังวล ความกลัว และความผิดหวัง ล้วนเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ ความเกลียดก็เป็นทุกข์ ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น ความยึดติดในขันธ์ทั้งห้า ล้วนเป็นทุกข์ ดูกรพราดา อริยสัจข้อ2คือเหตุแห่งทุกข์ เพราะอวิชชา ผู้คนจึงไม่สามารถเห็นความจริงของชีวิต พวกเขาตกอยู่ในเปลวเพลิงแห่งตัณหา ความโกรธ ความอิจฉาริษยา ความโศกเศร้า ความวิตกกังวล ความกลัว และความผิดหวัง ดูกรพราดา อริยสัจข้อ3คือความดับทุกข์ การเข้าใจความจริงของชีวิตนำไปสู่การดับความเศร้าโศกทั้งมวล อันยังให้เกิดความสงบและความเบิกบาน ดูกรพราดา อริยสัจข้อ4คือหนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ อันได้แก่ อริยมรรค8ซึ่งตถาคตได้แสดงไว้แล้ว อริยมรรค8ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยการดำรงชีวิตอย่างมีสติ ความมีสตินำไปสู่สมาธิและปัญญา ซึ่งจะปลดปล่อยพวกท่านให้พ้นจากความทุกข์และความโศกเศร้าทั้งมวล อันจะนำไปสู่สันติและความเบิกบาน ตถาคตจะนำทางพวกท่านไปตามหนทางแห่งความรู้แจ้งนี้ ขณะที่พระสิทธัตถะทรงแสดงอริยสัจสี่ ทันใดนั้น พระโกณฑัญญะรู้สึกว่ามีแสงสว่างโอภาสขึ้นภายในดวงใจของท่าน ใบหน้าของท่านเปล่งประกายเบิกบาน พระพุทธเจ้าทรงชี้ไปยังพระโกณฑัญญะตรัสว่า โกณฑัญญะท่านรู้แล้ว ท่านรู้แล้ว พระโกณฑัญญะประนมมือ ถวายอภิวาทพระบรมศาสดา พร้อมกับเปล่งวาจาด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง พระสมณโคดมผู้เจริญ ได้โปรดรับข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ ข้าพเจ้ารู้ดีว่าภายใต้การนำทางของพระองค์ ข้าพเจ้าจักบรรลุมหาโพธิญาณ สหธรรมิกอีก4รูปที่เหลือ ต่างประนมมือถวายอภิวาท ณเบื้องบาทพระบรมศาสดา พร้อมกับขอให้พระองค์รับพวกตนเป็นสาวก พระพุทธเจ้าทรงแสดงอาการบอกให้ปัญจวัคคีย์ลุกขึ้น แล้วตรัสว่า ดูกรพราดา เด็กๆที่หมู่บ้านอุรุเวลา ได้ขนานนามตถาคตว่า พระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายอาจจะเรียกตถาคตในชื่อนั้นก็ได้เช่นกัน ถ้าท่านชอบ พระโกณฑัญญะทูลถามว่า คำว่าพระพุทธเจ้าหมายถึงบุคคลผู้ตื่นใช่หรือไม่ ถูกต้องแล้ว และพวกเด็กยังเรียกหนทางที่ตถาคตค้นพบว่า ทางแห่งการตื่น พวกท่านคิดว่าชื่อนี้เป็นอย่างไร บุคคลผู้ตื่น หนทางแห่งการตื่น ช่างวิเศษ ช่างวิเศษ ชื่อเหล่านี้ตรงความหมาย ทั้งยังเรียบง่าย พวกเรายินดีเรียกพระองค์ว่าพระพุทธเจ้า และเรียกหนทางที่ทรงค้นพบว่า หนทางแห่งการตื่น อันเป็นดังที่พระองค์เพิ่งตรัสไว้ว่า การดำรงชีวิตแต่ละวันอย่างมีสติ คือรากฐานสำคัญของการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ สหธรรมิกทั้งห้าพร้อมใจกันยอมรับพระสมณโคดมว่าเป็นบรมครูของพวกท่าน พร้อมกับขนานพระนามพระองค์ว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงยิ้ม ดูกรพราดา จงปฏิบัติด้วยจิตใจที่เปิดกว้างและแยบคาย ภายใน3 เดือน พวกท่านจะบรรลุวิมุตติผล พระพุทธเจ้าประทับณป่าอิสิปตนะ เพื่อคอยแนะนำสหธรรมิกทั้งห้า เมื่อปฏิบัติตามแนวคำสอนของพระบรมศาสดา พระปัญจวัคคีย์ได้ละเลิกการทรมานตน ทุกๆวัน พระสมณะ3รูปจะออกภิกขาจารเพื่อกลับมาแบ่งปันให้แก่อีก3รูปที่เหลือ พระพุทธเจ้าทรงเอาพระทัยใส่ต่อพระสาวกเป็นรายบุคคล ซึ่งช่วยให้พระสาวกแต่ละองค์มีความก้าวหน้าในธรรมอย่างรวดเร็ว พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องความไม่เที่ยงและความไม่มีตัวตนของสรรพสิ่ง พระองค์ทรงสอนให้พระสาวกพิจารณาขันธ์ห้า เหมือนแม่น้ำทั้งห้าสาย ที่ไหลเรื่อยไม่ขาดสาย โดยที่ไม่ได้ประกอบด้วยสิ่งใดเลย อันเป็นของจีรังยั่งยืน หรือเป็นตัวตนอิสระ ขันธ์ห้าคือ รูป ร่างกาย เวทนา ความรู้สึก สัญญา ความหมายรู้ สังขาร จิตปรุงแต่ง และวิญญาณ ความรู้อารมณ์ การเพ่งพิจารณาความเป็นไปของขันธ์ห้าภายในตนเอง ทำให้พระสาวกทั้งห้า เห็นความเชื่อมโยงอันอัศจรรย์ภายใน ระหว่างตัวท่านเอง และสรรพสิ่งในสกลจักรวาล เพราะความอุตสาหะภาคเพียร พระสาวกทั้งห้าจึงสามารถเข้าถึงอริยมรรค ท่านแรกที่บรรลุโพธิญาณคือพระโกณฑัญญะ อีก2 เดือนต่อมา พระวัปปะ และพระภัททิยะก็บรรลุด้วย หลังจากนั้นไม่นานนัก พระมหานามะและพระอัสสชิก็บรรลุอรหัตผล พระบรมศาสดาตรัสกับเหล่าพระสาวกด้วยมหาปิติว่า บัดนี้เราได้มีสมาคมที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเราจะเรียกว่าสังฆะ คือสมาคมของหมู่ชนที่ดำรงชีวิตอย่างกลมกลืนและตื่นรู้ เราต้องนำเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิญาณหว่านโปรยไปทุกแห่งหน